โลกกำลังจะเปลี่ยนไปใน direction นี้ เราไม่ควรทวนกระแสลม Get ready for the future ผมชื่อท็อปจิรายุสนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น Group ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัท Bitkub โอ้จริง ๆ นี่ตอนเด็กๆ คุณแม่เนี่ยชอบไปทำผมชั้นล่างสุดของ The Mall ท่าพระ แล้วเราก็ไปกับคุณแม่ตลอดเวลา ปิดตาเดินได้ครับ The Mall ท่าพระรู้ทุกซอกทุกมุม แล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกๆ ปี เราต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่ผลักดันเทคโนโลยี โลกกำลังจะเปลี่ยนไปใน direction นี้ เราไม่ควรทวนกระแสลม ถ้าใครไม่เคยล้มเลยเนี่ย คุณมาผิดทางแล้วทำสิ่งที่มันง่ายเกินไปเสียเวลาชีวิต อยากจะให้ทุกคนตื่นมาทุกวันทำหนึ่งอย่างที่อยู่นอกเหนือ comfort zone ของตัวเองทำมันทุกวันทำมันทุกวันจนเป็นนิสัย สุดท้ายเราผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยมองกลับอดีตเนี่ย เฮ้ยเราเป็นคนที่เก่งขึ้นเยอะมากๆเลย The Mall Lifestore ท่าพระท่าใหม่ของการใช้ชีวิต Live a Playful Life.